วันนี้ถือว่าเป็นสู้และสนุกมาก10 คนยันประมาณโอ้โหเกินเกือบชั่วโมงอ่ะเป็นไงกับเด็กชุดนี้
ก็เราก็ปลูกฝังเขานะเรื่องวิธีการเล่นแล้วก็เรื่องของ ความเป็นนักสู้นะความเป็นมุ่งมั่นแล้วก็พยายามแนะนำจุดแข็งที่ทีมเนี่ยมีแล้วก็จุดแข็งของแบงคอกคืออะไรเราก็พยายามให้ข้อมูลแล้วพยายามซ้อมนะครับแล้วก็พยายามเน้นน้องๆต้องยอมรับว่าน้องๆชุดนี้นะครับเขาอายุน้อย
อืม อืม อืม
นะแล้วก็เขามีแววแล้วก็
อืม
วันนี้เขาพิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาทำได้ดีนะ ผมก็พูดเสมอว่านะ น้องๆพวกนี้มีอนาคตนะครับนะผมก็
อืม
ต่อสัญญาหรือ
อืม
นำเสนอผู้บริหารก่อนนัดชิงด้วยนะครับนะประมาณ 80% นักเตะชุดนี้อยู่ต่อมาก็ทำให้เห็นว่าผมตัดสินใจถูกที่น้องๆพวกนี้นะเขาแสดงเห็นว่าเขาเหมาะสมที่ได้สัญญาในฤดูกาลหน้าแล้วก็อยู่สู้กันฤดูกาลหน้าวันนี้เราก็มีบางอย่างที่เรานะแสดงให้แฟนบอลหรือทุกทีมในไทยนะรู้ว่า
อืม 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 อืม
ทีมของเราก็ทำให้แบงคอกนะครับนะแล้วเราไม่ได้เล่นตามสไตล์ที่ใครคาดคิดนะครับนะเรามีพื้นที่เร็วแล้วเรา
อืม
pressing ตามแบบฉบับของฟุตบอลที่กำลังพัฒนาอยู่นะผมคิดว่าหลายทีมคงเห็นแล้วก็ แม้กระทั่งวันนี้ก็ได้คุยกับพี่แบนหลังเกมพี่แบนเขาก็ชื่นชมแล้วเขาก็บอกวันนี้เรามาเซอร์ไพรส์มากและอย่างที่ผมบอกอ่ะวันนี้เราก็นะเชื่อมั่นแล้วเราก็นะทำให้แบงคอกอึดอัดอ่ะนะแล้วแม้กระทั่งเราเล่น10 คนนะประมาณช่วงต่อเวลาก็ต้องชื่นชมเด็กๆในเรื่องวินัยที่เราก็
อืม อืม
ประมาณปลูกฝังเขาตั้งนานแล้วก็วันนี้เขาทำได้ดีมากนะก็ต้องขอบคุณน้องๆแล้วก็ขอบคุณทีมงานพลังการนะที่
อืม
คอยสนับสนุนและคอยดูแลตลอดนะที่ผ่านมาทำให้น้องๆมีสมาธิมีกำลังใจทุกอย่างค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องสวัสดิการเรื่องของการดูแลทุกอย่างนะทีมงานพลังการทำได้ดีมากมันก็ส่งผลให้นักบอลมีพลังมีกำลังใจแล้วเขาก็ มองเห็นอนาคตนะวันนี้มันแสดงเห็นว่าเขาทำได้ดีมากนะครับ
ในบอร์ดบริหารชุดใหม่แน่นอนเขาต้องทำการให้ดีที่สุดเพราะว่าเป็นกลุ่มที่รู้สึกว่ามีชื่อเสียงด้วย เขาวางนโยบายเป้าหมายพี่ไว้ยังไงบ้าง
ที่คุยเบื้องต้นแน่นอนครับเราก็สนับสนุนเด็กชุดนี้นะครับนะประมาณ 80% นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องพยายามเติมนักเตะที่มีประสบการณ์มาช่วยแน่นอนแหละนะเราก็ต้องมองเราก็ต้องพัฒนาทีมไปสู่เป้าหมายข้างบนนะถามว่าไทยลีกไหมโอเคมันก็อาจจะใช่นะในฤดูกาลต่อไปแต่เราก็ยังยอมรับว่าเราก็คือน้องใหม่ปีนี้เราเล่นปีหน้าเราเล่นทีสอง
อืม อืม
เป็นฤดูกาลที่2สำหรับน้องใหม่นะแล้วก็ปีหน้ามีทีมไทยลีกนะชลบุรีนะครับเทโรตราดแล้วก็ทีมใหญ่อีกหลายทีมลงมาสู้กันมันก็ต้องว่ากัน
อืม กิโลอืม อืม
เกมต่อเกมนะครับแต่เป้าหมายเรามีแน่นอนเราก็พยายามนะทำทีมให้ดีแล้วก็ให้ติด top six top five ในเลกแรกแล้วเลกหลังเราก็มาปรับกันดีว่าเราต้องเติมเพื่อเป้าหมายสโมสรเพราะว่ามันมีหลายอย่างนะฟุตบอลนะแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นงานที่เรายินดีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะทีมกาญจนบุรีหรือทีมพลังการที่ผมมีโอกาสได้ทำอีกฤดูกาลหนึ่งนะครับ
อืม ชวนแฟนบอลหน่อยเชื่อว่าเต็มสนามแน่นอนสำหรับปีหน้า
ก็แน่นอนนะแฟนบอลก็ เป็นแฟนบอลที่น่ารักแล้วก็สนับสนุนทีมผมแล้วก็แม้กระทั่งตัวผมมาเนี่ยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีวันนี้ก็เห็นว่านะนักเตะเล่นได้ดีหรือมีพลังเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยค่อนข้างจะสนับสนุนแล้วก็เสียงเชียร์นะอย่างเต็มที่นะแฟนบอล ก็ถือว่าเป็นแฟนบอลที่น่ารักนะโดยเฉพาะผมนะ รู้จักแล้วก็มีความคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับงั้นแน่นอนนะครับฤดูกาลหน้าผมมั่นใจว่าแฟนบอลมีความเชื่อมั่นนะในทีมงานโค้ชนักเตะชุดนี้แล้วก็ทีมงานพลังการนะเขาต้องเข้ามาสนับสนุนเราแน่นอนโดยเฉพาะวันที่เราเล่นที่กีบบัวนะครับผมคิดว่าปีหน้านะทีมกาญจนบุรีของเราหรือพลังการของเราเนี่ยนะครับจะเป็นทีมที่นะมีแฟนบอลนะเยอะแน่นอนนะครับนะก็ขอแฟนบอลมาเป็นกำลังใจอย่างที่เราเห็นนะเราทำเต็มที่แล้วเรา ทำให้มีความสุขแน่นอนในฤดูกาลหน้าก็ขอแรงเชียร์ขอแรงสนับสนุนนะครับเหมือนเดิมนะครับ